เด็กหญิง นิยาย
บุตรสาวตัวร้ายในนิยายนั้นเป็นยาก บทที่ยี่สิบหก ไม่รับพะยะค่ะ ไหนรับสั่งว่าเรื่องแต่งพระชายาจะให้กระหม่อมเลือกเอง นั่นเป็นรับสั่งเนิ่นนานมาแล้ว ด้วยความดีความชอบของพระอนุชา ว่าจะให้สิทธิ์เลือกสตรีที่จะแต่งด้วยตัวเอง ไม่มีสมรสพระราชทานเป็นอันขาด แต่จนแล้วจนรอด เจ้าน้องชายก็ไม่เคยเหลียวมองใครเลย จนปัญญาจะหามาให้แล้ว พอเหมาะกับสารแคว้นหนิงส่งมาถึงพอดี จึงเห็นเป็นโอกาส ก็แค่ไปดู อาจจะเจอที่ถูกใจ มันจะไม่มีใครที่ถูกใจเลยเชียวหรือ เจ้าตัวเงียบ เพราะถ้าพูดถึงที่ถูกใจไม่เคยมี แต่ถ้าถามถึงคนที่ติดอยู่ในใจ ก็พอจะมีบ้างเหมือนกัน ภาพเด็กหญิงวัยเยาว์สลักในใจแนบแน่นมาหลายปี ฝ่ายนั้นคอยส่งข่าวกบฏมาตลอดหลายปี แต่พอเรื่องวุ่นวาย เขาจึงไม่ได้เดินทางไปเมืองชายแดนเลย ไม่ได้พบแต่ได้ยินว่าเติบโต กลายเป็นนายหญิงแห่งวังบุปผา ร่ำรวย ยิ่งใหญ่ ป่านนี้เติบโตไปถึงไหน คงราวสิบเจ็ดปีกระมัง ใจลอยไปถึงคนไกล กระทั่งได้ยินเสียงพี่ชายเอ่ยตอกย้ำอีกครั้ง ไปดูตัวก่อนก็ได้ ถูกใจค่อยตอบกลับทางนั้นไป ข้าจะส่งราชทูตกลับไปก่อน ทางนั้นเขาคงไม่ได้เร่งรัดอะไร เอาบรรณาการมาเสนอตัว แล้วจะกล้าเร่งรัดได้อย่างไร เพราะถ้าทางนี้ตอบตกลง จะหมายถึงสัญญาสงบศึกสิบปี ที่ใกล้จะหมดอาจได้ต่ออายุ ไปแคว้นหนิง ไปดูตัว สองคำวนเวียนอยู่ในใจ ภาพเดิมว่าผ่าน จะไปแคว้นหนิงก็น่าจะได้ผ่านเมืองชายแดน แวะไปสักหน่อยคงเข้าที่ เหมือนไปเยี่ยมสหายเก่า ไปดูว่าเจ้าหนูน้อยเติบโตขึ้นอย่างไร เขาหน้าเยาว์วัยงดงาม ถ้าโตก็น่าจะงามเหมือนกัน ส่วนท่านหญิงอะไรนั่น ค่อยไปดูคราวหลัง ก็ได้ กระหม่อมจะลาราชการไปเที่ยวแคว้นหนิงเสียหน่อย แต่ไม่รับปากนะพะยะค่ะว่าจะตกลง ไปเถิด อย่างน้อยก็ยอมไปดู พอจะมีหวังก็ดีกว่าสิ้นหวัง ฮ่องเต้แคว้นต้าหวง ไม่รู้ว่าการเดินทางไปแคว้นหนิงคราวนี้ พระอนุชาจะสร้างเรื่องอะไรให้อีก ติงเกาเลอร์รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก หลายวันมานี้ไม่ว่าเขาจะพยายามขอพบหานเฟิงอี้มากแค่ไหน นางก็มักหาข้ออ้างเลี่ยงไปเรื่อย ตอนแรกเขาคิดว่านางอาจโกรธไม่นานเหมือนทุกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ยอมมาพบกันเลย แม้เขาจะซื้อของกำนัลไป ก็ให้สาวใช้ออกมาบ่ายเบี่ยงที่จะรับ เรื่องชักไม่เข้าท่า หรือว่าคราวนี้นางจะโกรธมากจริงๆ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ หลายวันมานี้มีคนเห็นชายหนุ่มรูปงามสองคนเข้าออกกลุ่มการค้าสกุลหานเป็นว่าเล่น เขาเองก็เคยไปดักคอย จนพบว่าหนึ่งในนั้นคือคุณชายรูปงามหน้าอ่อน ที่หานเฟิงอี้เคยนั่งกินอาหารด้วยที่เหลา คิดไม่ถึงว่าเขาจะตามมาถึงสกุลหานเช่นนี้ ใจของเขาร้อนเหมือนถูกไฟเผา สั่งให้คนของตัวเองหาทางสืบมาให้ได้ จนรู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นเข้ามาติดต่อธุรกิจกับหานห้าวเฟิง ท่าทางจะเป็นคุณชายที่ร่ำรวยมีฐานะไม่น้อย เพราะในท่านหานที่หยิ่งทะนงมักแสดงท่าทางดีด้วย ถึงขั้นอนุญาตให้บุตรสาวใกล้ชิดสนิทสนม กลายเป็นว่าทุกวันนี้หานเฟิงอี้ไม่มาพบเขา แต่นางกลับใช้เวลาอยู่กับชายอื่น ความคิดเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบใจเท่าใดนัก เช้าวันหนึ่งเขาออกมาจากจวน ระหว่างทางบังเอิญพบกับท่านหญิงเลี่ยงหลง ที่กำลังเดินเลือกซื้อผ้าในร้านขายผ้ากับสาวใช้ นางเป็นฝ่ายเห็นเขาก่อน จึงเอ่ยทัก ทันทีที่หันกลับไป สีหน้าของชายหนุ่มบอกชัดว่าลำบากใจ แต่ฝ่ายนั้นกลับแสร้งทำเหมือนว่าไม่เห็น คุณชายติ้ง บังเอิญได้พบกันอีกแล้ว ท่านหญิง ชายหนุ่มก้มศีรษะแสดงความเคารพ ชายหนุ่มก้าวถอยออกมาเล็กน้อยอย่างเว้นระยะห่าง หลายวันมานี้เขาได้เรียนรู้จากสหายชายหลายคน ว่าการที่เขาไปสนิทสนมกับสตรีอื่นมากไป ไม่ใช่เรื่องดี เพราะดูเหมือนจะเกิดข่าวลือขึ้นบ้าง ว่าเขากำลังเตรียมตัวจะถอนหมั้นกับหานเฟิงอี้ ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกผิดต่อคู่หมั้น ข้าอยากมาขอโทษท่านเจ้าค่ะ เพราะข้าได้ยินมาว่าคุณหนูหานโกรธท่านมากจนไม่ยอมออกมาพบ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด พอเห็นใบหน้าที่เศร้าหมองของท่านหญิง เขาก็ไม่อาจทำใจแข็งได้อีกต่อไป น้ำเสียงที่เอ่ยต่ออ่อนโยนลง แต่ยังคงเว้นระยะห่างเอาไว้ ท่านหญิงไม่ผิดหรอกขอรับ เป็นข้าเองมากกว่าที่วางตัวไม่ดีพอ เรื่องนี้ข้าจะจัดการด้วยตัวเอง ขอให้ท่านหญิงสบายใจได้ขอรับ เขาเอ่ยแล้วก็ขอตัวจากไปทันที หนิงเลี่ยงหลงมองแผ่นหลังของติงเกาเลอร์ รอยยิ้มรู้สึกผิดเมื่อครู่หายไป สีหน้าเรียบเฉยไม่บอกอารมณ์ทว่ามือที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อกลับจิกกำแน่น ด้วยความรู้สึกอึดอัดไม่พอใจ นางสั่งสาวใช้ให้ติดตามดูชายหนุ่มต่อไป นางอยากรู้ว่าวันนี้เขายังไปหาหานเฟิงอี้อีกหรือไม่ และหานเฟิงอี้จะยอมพบเขาหรือไม่ สาวใช้ติดตามไปด้านหลัง จนกระทั่งเห็นคุณชายติงมาหยุดอยู่ที่ด้านหน้ากลุ่มการค้าสกุลหาน เพียงแต่วันนี้เขาไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่ยืนหลบมุมรออยู่ด้านนอก แม้นางไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำอะไร แต่ก็ยังติดตามไม่ให้คลาดสายตา ครู่หนึ่งจึงได้เห็นชายหนุ่มหน้าตาดีสองคนเดินออกมาจากอีกด้าน คนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ ผิวเข้มเล็กน้อย ใบหน้าคมสมชาย ขณะที่อีกคนตัวเล็กกว่า ผิวขาวละเอียดจัดอยู่ในประเภทชายงาม คุณชายติงเห็นพวกเขาเช่นกัน ชายหนุ่มก้าวออกมาจากที่ซ่อน แล้วเข้าไปขวางชายหนุ่มสองคนนั้นเอาไว้ นางอยู่ไกลเกินไป จึงได้ยินบทสนทนาไม่ชัดนัก เพียงแต่รู้สึกว่าอาจไม่ใช่การพูดคุยธรรมดา คุณชาย ติงเกาเลอเรียกชายหนุ่มเบื้องหน้า น้ำเสียงแม้พยายามให้เรียบนิ่ง แต่ก็ไม่สามารถซ่อนรอยหงุดหงิดได้ ทว่าคนถูกเรียกกลับยิ้มทักทาย คุณชายติง วันนี้ท่านก็ยังมาที่นี่เหมือนเดิมสินะ ถ้อยคำบอกชัดว่าอีกฝ่ายรู้ว่าเขามาที่นี่ทุกวัน รอยยิ้มทักทายเมื่อครู่จึงเปลี่ยนเป็นอารมณ์เย้ยหยัน ติงเกาเลอควบคุมสติเอาไว้ ข้าอยากคุยกับท่านเรื่องหานเฟิงอี้ เจ้าหนุ่มหน้าหวานหันไปพยักหน้าให้คนข้างหลังถอยออกไป การสนทนาย่อมเป็นส่วนตัวมากขึ้น ท่านจะคุยกับข้าทำไม ท่านทำให้คุณหนูหานโกรธ ท่านควรคุยกับนางด้วยตัวเอง แต่นางไม่ยอมพบข้า แล้วอย่างไร ท่าทางกวนอารมณ์ทำให้ติงเกาเลอจ้องชายตรงหน้า ด้วยสายตาไม่ค่อยเป็นมิตร ตั้งแต่ข้าเป็นคู่มั่นกับนางมา ไม่ว่านางจะโกรธข้ามากแค่ไหน ก็ไม่เคยไม่ยอมพบหน้าข้านานขนาดนี้มาก่อน หากมิใช่เพราะมีคนคอยยุยง เจ้าสีสวนอยากเอ่ยชมว่าเขามีไหวพริบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะชื่นชม ท่านมั่นกับคุณหนูหานมานานทำให้นางโกรธหลายครั้งแต่ละครั้งล้วนเป็นเรื่องซ้ำเดิมที่ท่านรู้ว่าทำแล้วนางจะโกรธแต่ท่านก็ยังยืนยันที่จะทำเพราะคิดว่านางจะให้อภัยพอวันหนึ่งคุณหนูหานไม่อยากให้อภัยท่านอีกต่อไปท่านจะโทษคนอื่นได้เช่นไรปากที่เตรียมขยับหุบลงทันทีไม่มีข้อความใดที่เขาโต้กลับได้แต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่ชายคนนี้รู้เรื่องระหว่างเขากับหานเฟิงอี้แสดงว่านางต้องเล่าให้เขาฟังแล้วชายคนนี้เป็นใครนางถึงกล้าเล่าเรื่องส่วนตัวของพวกเขาให้ฟัง ถ้านางโกรธนางควรลงมาคุยกับข้าด้วยตัวเองหากท่านกล่าวว่าท่านเป็นสหายของนางก็ควรพูดกล่อมนางได้เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาต้องได้พบกับหานเฟิงอี้ก่อนจากนั้นค่อยขอให้นางอภัยอย่างไรเขาก็มั่นใจว่าหานเฟิงอี้รักเขารักมานานหลายปีคงไม่เปลี่ยนใจเพราะชายคนหนึ่งที่เพิ่งได้พบเป็นแน่ ข้าบอกท่านแล้วว่าข้าทำไม่ได้เจ้าสีสวนไหวไหล่เล็กน้อยเป็นเชิงปฏิเสธ คุณชายฉีเสียงเรียกดังขึ้นแทรกกลางระหว่างบทสนทนาหญิงสาวในชุดสีขาวนวลก้าวออกมาจากกลุ่มการค้าสกุลหานนี่อาจเป็นครั้งแรกที่นางปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นในรอบหลายวันมานี้ใบหน้าที่เคยแต่งแต้มด้วยเครื่องประทินโฉมหนาจัดจ้านมีเพียงแป้งผัดหน้าบางเบาริมฝีปากแดงบัดนี้สีอ่อนลงดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นฉ่ำด้วยหยดน้ำราวกับผลไม้คิ้วเรียวบางไม่กรีดเส้นเข้มหนาอีกต่อไปทุกประการรวมกันทำให้หานเฟิงอี้ดูไม่เหมือนหานเฟิงอี้คนเดิมติงเกาเล่อชะงักขณะมองคู่มั่นของเขาด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะลืมแม้กระทั่งจะกล่าวทักทายมองภาพนางค่อยๆขยับเหมือนลอยเข้ามาใกล้ชายหนุ่มอีกคนน้ำเสียงหวานแหลมนุ่มนวลกว่าปกติ คุณชายฉีท่านพ่อรออยู่ในห้องเจ้าค่ะประกายในดวงตาของเจ้าสีสวนชื่นชมเขาพยักหน้าแล้วหันไปเอ่ยลาคนที่มาขวางทาง ขอตัวก่อนนะขอรับคุณชายติ้งข้าต้องไปพบนายท่านหานแล้วเขาจากไปพร้อมกับชายผู้ติดตามหานเฟิงอี้เองก็เตรียมตัวจะกลับเข้าไปในอาคารกลุ่มการค้าสกุลหานติงเกาเลอร์ที่ได้สติขึ้นมาตรงไปจับแขนนางให้หยุดริมฝีปากที่อ้าแล้วหุบหลายครั้งในที่สุดก็มีคำพูดเล็ดลอดออกมาดวงตาที่จ้องสตรีตรงหน้าไม่ยอมละไปไหน เฟิงอี้ นี่เจ้า เขาไม่รู้ว่าจะเอ่ยอะไร ยิ่งมองใกล้ๆ ก็ยิ่งได้เห็นว่าผิวหน้าที่แท้จริงของนางละเอียดมากแค่ไหน กระทั่งรูขุมขนก็มองแทบไม่เห็น แล้วก่อนหน้านี้ทำไมนางต้องปกปิดด้วยเครื่องประทินโฉมหนาพวกนั้น ปล่อยก่อนเจ้าค่ะคุณชายติ้ง น้ำเสียงหวานเอ่ยอย่างห่างเหิน จนคนฟังรู้สึกเจ็บในใจ อย่าทำร้ายข้าเลยเฟิงอี้ ที่ผ่านมาข้ารู้ว่าข้าผิดต่อเจ้ามาก เจ้าให้โอกาสข้าอีกครั้งได้หรือไม่ เขาเอ่ยวิงวอนด้วยความจริงใจ หานเฟิงอี้เองก็มองเขา มีทั้งความสับสนปะปนด้วยความรู้สึกหวั่นเกรงบางประการ ดวงตาของนางเริ่มแดงขึ้น ครู่หนึ่งก็เมินหนี จนหัวใจของเขาสั่นสะท้าน เขากลัวว่านางจะไม่ยอมให้อภัย จึงใช้อีกมือกุมมือนางเอาไว้ น้ำเสียงที่เคยเอาแต่ต่อว่าด้วยอารมณ์หงุดหงิดสงบลง แทนที่ด้วยความรู้สึกผิด หานเฟิงอี้ไม่ใช่สตรีใจหาญแข็งแกร่ง แต่เนื้อแท้คงเป็นเพียงดารุณีน้อยในวัยสิบเจ็ดปีที่มีทุกโศกซ่อนลึก ข้าสัญญา คราวนี้จะทำตัวให้ดี พวกเราเป็นคู่มั่นกัน อย่างไรก็ตัดกันไม่ขาด จริงหรือไม่ ข้า ข้าขอคิดดูก่อนเจ้าค่ะ เมื่อหญิงสาวกล่าวเช่นนั้น แสดงว่าพอจะมีความหวัง ติงเกาเลอจึงมิได้เร่งรัด เขาพยักหน้าสัญญาว่าจะรอนางให้อภัย จากนั้นก็ปล่อยมือให้นางเดินเข้าไปด้านใน ตอนนั้นที่เขาได้เห็นแผ่นหลังขนาดเล็ก ความรู้สึกต้องการปกป้องทนุถนอมก็บังเกิดขึ้นในใจ สาวใช้ของตำหนักอ๋องตกตะลึง นางรู้ว่าคราวนี้คงเป็นข่าวใหญ่สำหรับท่านหญิง หานเฟิงอี้เดินเข้ามาข้างในกลุ่มการค้าสกุลหานด้วยอาการสงบ ภายในมิใช่เพียงคนของสกุลหานเท่านั้น แต่ยังมีคนที่มาติดต่อเรื่องการค้าขายด้วย วันนี้พวกเขาได้เห็นคุณหนูหานในมุมที่แตกต่างออกไป เรื่องที่คุณชายติงมาขอให้นางให้อภัยก็ได้ยินกันทั่ว ข่าวลือเรื่องใหม่กำลังจะลุกลามไปทั่วเมืองหลวงอีกครั้ง หญิงสาวเดินมาจนถึงห้องส่วนตัวของบิดา ก่อนจะเคาะประตูแล้วเปิดเข้าไปด้านใน ทันทีที่ประตูปิดลง ใบหน้าที่ดูน่าสงสารก็แปรเปลี่ยนเป็นเผยรอยยิ้มกว้าง นางสวมกอดสตรีในชุดบุรุษที่กำลังสนทนากับบิดา โดยไม่สนใจใคร เอียงศีรษะซบอ้อน พลางบอกถึงความคืบหน้า วิธีที่เจ้าบอกได้ผลจริงๆ ติงเกาเลอร์ไม่เคยขอโทษข้าด้วยความจริงใจขนาดนี้มาก่อน เขาอ้อนวอนให้ข้าให้อภัยเขาด้วยซ้ำ รู้อย่างนี้ข้าน่าจะพบเจ้าเสียนานแล้ว ก่อนหน้านั้นเพราะได้รับการเลี้ยงดูจนเติบโตมาด้วยบิดาเพียงคนเดียว มารดานางด่วนจากไปเมื่อหลายปีก่อน บิดาจึงคอยเอาใจบุตรสาวคนเดียวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ทั้งยังมีลูกน้องมากมาย นางจึงชินชากับการออกคำสั่ง ทำตัวให้เข้มแข็งและพูดเสียงดังฟังชัด ไม่เช่นนั้นจะสั่งงานคนได้อย่างไร คนที่ทำการค้าขายอาจชื่นชมนาง แต่คนที่เติบโตมาในสกุลขุนนาง คงไม่ค่อยชอบท่าทีเช่นนี้ เพียงปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ก็ทำให้กระดานพลิกด้านทันที ความชื่นชมที่มีต่อสหายคนใหม่มากเพิ่มขึ้นไปอีก ผู้ฟังรายงานรู้สึกพึงพอใจ ไม่ผิดจากที่คาดหมายเอาไว้นัก นี่แค่ก้าวแรกเท่านั้น ยังต้องอดทนทำก้าวต่อไปอีก ลำดับต่อไปให้ข้าทำอะไร เจ้าบอกข้าได้เลย ข้าจะเชื่อฟังเจ้าทุกอย่างเลยอาซวน นายท่านหานมองบุตรสาวของเขา แล้วอดส่ายหน้าไม่ได้ ต้องขอบคุณฉีซีส่วนผู้นี้ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ในฐานะพ่อ เขาไม่มีเวลาให้บุตรสาวนัก สุดท้ายก็ปล่อยให้นางกลายเป็นเรื่องนินทาสนุกปากของคนอื่น บุตรสาวได้รับความทุกข์เพราะคู่มั่นหมาย ก็ไม่ได้คิดเฉลียวใจ ก่อนหน้านั้นเขาวางใจให้ทั้งสองมั่นหมาย ก็เพราะว่าติงเกาเลอร์เป็นบุตรชายขุนนางอนาคตไกล ภายภาคหน้าสามารถนำเกียรติและชีวิตที่ดีมาให้บุตรสาวได้ คิดไม่ถึงว่าฝ่ายนั้นจะเป็นบุรุษไม่รู้จักคิดคนหนึ่ง เวลานี้บุตรสาวมีที่ปรึกษาที่ดีเขาก็สบายใจ อีกทั้งเรื่องการค้าขายก็คืบหน้าไปมาก ยิ่งได้พูดคุยก็ยิ่งชื่นชม ทั้งฉีซีส่วนและสี่แย่ พวกเขาอายุเพียงเท่านี้ ทำกิจการมาน้อยกว่าเกือบยี่สิบปี แต่ความรู้ความเข้าใจเรื่องตลาดไม่น้อยหน้า บางครั้งก็ดูจะกว้างไกลกว่า โดยเฉพาะผู้เป็นนายหญิงแห่งวังบุปผา นางสมราคาความยิ่งใหญ่ สติปัญญาเฉียบแหลม สายตากว้างไกล มองไปถึงอนาคตอีกหลายปีข้างหน้า และการวางแผนจัดการงานก็ดี ไม่เคยถาม วังบุปผาขึ้นมามีชื่อเสียงไม่กี่ปีมานี้ ก่อนหน้านี้ใครเป็นคนดูแลกิจการมาก่อน ผู้ถูกถามยิ้ม วังบุปผาเพิ่งถูกก่อตั้งมาไม่กี่ปีเจ้าค่ะ ก่อนที่จะมีชื่อเสียงไปทั่วสักปีหรือสองปี ก็มีเพียงกิจการเล็กๆอย่างจื่อเถิงหลัว เซียนหรือหง ที่ข้าน้อยริเริ่มเอาไว้ หญิงสาวไม่คิดปิดบัง เรื่องพวกนี้หากตั้งใจสืบหาจากเมืองชายแดนก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แล้วใครเป็นคนก่อตั้ง วังบุปผามีชื่อเสียงมาไม่กี่ปีก็จริง แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้น นายหญิงแห่งวังบุปผาน่าจะอายุอานามไม่เกินสิบสองหรือสิบสามปีเท่านั้น ยิ่งย้อนกลับไปถึงตอนที่ก่อตั้งจื่อเถิงหลัว นางอาจจะอายุไม่ทันครบสิบขวบ ดังนั้นกิจการพวกนี้น่าจะเป็นการสืบทอดมามากกว่า เจ้าสีส่วนยิ้มก่อนเอ่ย นายท่านหานอาจไม่เชื่อ แต่ก่อนหน้านี้ข้าน้อยเคยเป็นแค่เด็กวิ่งซื้อของในโรงพนัน จากนั้นค่อยสร้างกลุ่มขนส่งจื่อเถิงหลัวขึ้นมา จากกลุ่มเด็กวิ่งซื้อของในโรงพนันด้วยกัน ตอนนั้นข้าน้อยน่าจะอายุสักเก้าขวบ ช่วงเวลานั้นมีทั้งสุขและเศร้า แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี หญิงสาวไม่นึกอับอาย หากจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง สองพ่อลูกสกุลหานตกใจ นายหญิงแห่งวังบุปผาที่ร่ำรวยมหาศาลผู้นี้ เคยเป็นเด็กวิ่งซื้อของในโรงพนันมาก่อนอย่างนั้นหรือ และนี่ยังไม่ตกใจเท่ากับว่าการก่อตั้งกลุ่มขนส่งอันดับหนึ่งแห่งแคว้นหนิงอย่างจื่อเถิงหลัว เกิดจากเด็กอายุแค่เก้าขวบเท่านั้น พอเห็นพวกเขาตกใจจนอ้าปากค้าง สี่เย่ก็กลัวว่าพวกเขาจะไม่เชื่อ แต่ก่อนข้าน้อยกับน้องก็เป็นเพียงขอทาน แต่นายหญิงช่วยพวกเราไว้ ช่วยให้มาทำงานด้วยกัน จะเรียกว่าข้าน้อยคือคนงานคนแรกของกลุ่มขนส่งจื่อเถิงหลัวก็ได้ขอรับ เขาเองก็ไม่ได้อับอายที่เคยเป็นขอทาน บัดนี้ถีบตัวขึ้นมา จนกลายเป็นผู้ดูแลจื่อเถิงหลัว ล้วนเป็นสิ่งที่เขากับน้องอีกสองคนภาคภูมิใจ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เห็นจะเป็นหานเฟิงอี้ ในเมื่อฉีซีซวนกับสี่เย่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ในวัยเก้าขวบ นางได้เรียนหนังสือ เที่ยวเล่น และใช้จ่ายเงินจำนวนมากซื้อชุดกับเครื่องประดับ มองเด็กอีกสองคนต่อสู้กับความยากลำบาก จนบัดนี้กลายเป็นหนึ่งในกลุ่มการค้าที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นหนิง จะไม่ให้นางรู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวเองใช้ชีวิตไร้ประโยชน์ได้อย่างไร เจ้าสีส่วนเข้าใจ จึงตบที่หลังมือนั้นเบาๆ เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนผู้ใหญ่กล่าวกับเด็ก ชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน ข้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บีบบังคับให้ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่เจ้าเกิดมาโชคดี ขอเพียงไม่เอาโชคดีของเจ้าไปเบียดบังคนอื่นที่ด้อยกว่าเท่านั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใคร ทั้งคนที่ดีกว่าเจ้าหรือด้อยกว่าเจ้า หานเฟิงอี้ทำหน้าหงอย สวมกอดสหายแน่น เจ้าน่าจะเกิดมาเป็นพี่สาวข้า ตอนนี้เราก็เป็นสหายกันแล้วไม่ใช่หรือ นางยิ้มปลอบก่อนจะหันมาหาชายอีกสองคนในห้อง นายท่านหาน คุยเรื่องงานกับสี่เย่ได้เลยนะเจ้าคะ เขาเป็นตัวแทนของข้า ตัดสินใจได้ทุกประการ ทางนี้จะขอตัวคุณหนูหานไปก่อน นายท่านหานพยักหน้า เห็นแบบนี้เขาก็สบายใจ หวังว่าบุตรสาวจะได้พบสหายที่ดี และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ สาวใช้ที่ได้รับคำสั่งให้มาตามดูคุณชายติ้ง รีบนำเรื่องทั้งหมดกลับไปรายงานให้เจ้านายฟังที่ตำหนักอ๋อง เวลานั้นท่านหญิงกำลังปักผ้าอยู่กับพระชายา นางทำเพียงปรากฏตัวแล้วยืนรออย่างสงบ เจ้านายเหลือบตามองสาวใช้ที่กลับมา ก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นเดียวกัน กระทั่งปักผ้าเสร็จจึงขอตัวแยกออกไปพักผ่อน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ